สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุคนทุกท่านจ้า บ่ว่าจะเป็น FC ทางฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศเนาะจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับน้องแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า ทุกคนทุกท่านค่ะ คิดฮอดพ่อแม่พี่น้อง FC ซะเหลือเกินเนาะจ้าเนาะ เสียงก็เริ่มกลับมาดีนะทุกคน หวัดก็บ่ค่อยมีปานใดนะคะทุกคนเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณกำลังแรงใจเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวาเนาะจ้ะ บ่ได้อัดคลิปลงตั้ง 2 วันนะคะทุกคน บ่ได้นั่งเว้านั่งคุยกับพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะ เป็นแนวใดเนาะจ้ะ หนาวกันหรือบ่ คิดฮอดคิดถึงกันหรือบ่นะคะ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะพี่น้อง อย่าลืมดูแลเบิ่งแยงสุขภาพนำเด้อจ้ะ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะทุกคนเนาะ เวลาจะไปเที่ยวเยี่ยมยามญาติพี่น้องนะคะ อยู่ทางต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ทางไกลๆ นะคะ ก็จะได้ไปอย่างมีความสุขนะคะทุกคนเนาะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ บ่เว้าหลายยายห่างจ้ะ มื้อนี้แพรวาจะมาขอเว้าเกี่ยวกับการ ผู้ใดที่ไปเที่ยวลาวนะทุกคน ได้รับอุบัติเหตุหรือแม้กระทั่งของหาย หรืออิหยังก็แล้วแต่นะทุกคน สิ่งที่เราจะควรมีก็คือเงิน หรือว่าความพร้อมด้านเงินทุกคน ถ้าบ่อย่างนั้นนะ จะบ่มีผู้ใดซ่อยคุณได้แน่นอนทุกคน อาจจะมี อาจจะมี แต่กะโอกาสนั้นมันก็อาจจะยากพี่น้องนะคะ อาจจะยากค่ะทุกคนเนาะ อันนี้คือจะไม่ขอพูดหรือว่าพาดพิงถึงใครทั้งนั้นนะทุกคน แต่จะมองในความเป็นจริง ในกรณีที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวเนาะ ทุกคนเชื่อไหมคะว่า โทรศัพท์เนี่ย ขนาดอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะ มันหายแท้ๆ ทุกคน เรายังไม่สามารถที่จะหาคืนได้เลย ทั้งที่เป็นโทรศัพท์ผู้ใหญ่บ้านนะ ยังไม่สามารถที่จะหาคืนได้ทุกคน เพราะอะไรรู้ไหมคะ คือเขาเอาไปแล้วเขาไม่คืน ต่อให้คุณจะบอกว่า ซื้อโทรศัพท์ในราคาที่ 4-5,000 บาทอะ จะบอกว่า ถ้าใครเจอใครเก็บได้ จะไถ่เอาด้วยการให้เงิน 1,000 บาท ยังไม่มีใครต้องการค่ะทุกคน คือเอาแล้วเอาเลย เก็บได้แล้วเอาเลย นี่คือเรื่องจริงเนาะ หลายๆ คนที่ทำของหาย บอกว่ายากมากที่จะได้คืน อันนี้คือเรื่องจริง จริงทุกคน ไม่ได้พูดเล่น และก็ไม่ได้ว่าให้ คนในบ้านตัวเองว่าไม่ดีนะ มันยากมากทุกคน จนเนาะ เราคุยกับคนที่บ้านจนแม่บอกว่า เฮ้ย ถ้าเป็นที่ไทยเนี่ย แค่โทรศัพท์หายในหมู่บ้านเนี่ย มันต้องหาเจอแหละ ทุกคนเชื่อไหมคะ เจอ ขนาดอะไรแท้ๆ ในงานที่ใหญ่ๆ มากนะ แพรวาไปรับอะทุกคน งานรับปริญญาที่ ม.จุฬาวังน้อยอะ ทุกคนเชื่อไหมคะว่าคนอะเป็นแสนๆ คน เป็นพันๆ เอา พูดง่ายๆ เลยจะแตะแสนอะ โทรศัพท์หาย เจ้าหน้าที่ประกาศว่า โทรศัพท์หายครับ โทรศัพท์หาย ใครทำโทรศัพท์ร่วงครับ ช่วยมารับได้นะครับ แต่ต้องรับรองว่าเป็นของตัวเองเท่านั้นนะทุกคน กว่าเราจะไปรับเนี่ย เขาต้องถามก่อนว่า รหัสของคุณอะไร ถ้ากดเขาก็ต้องกดให้ดูเลยใช่ไหมคะ เผื่อว่าคนอื่นอยากได้ไง คือเขาชัดเจนนะทุกคน คิดดูขนาดนั้นคนเยอะแยะ แต่อันนี้คือในหมู่บ้านแท้ๆ เนี่ย ยังไม่สามารถที่จะได้คืน คือล่าสุดเนาะ มีมอเตอร์ไซค์หายที่สาวลาวบอกว่า แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่า ทำไงได้อะ ตัวเองทำหาย ไม่รักษาให้มันดี ทุกคนค่ะ เอาจริงๆ ถ้าอะไรเราหายก็แล้วแต่เนี่ย เขาไม่ได้โทษคนอื่นเลย เขาจะโทษตัวเรา ก็จริงอยู่เนาะว่าเรารักษาไม่ดี แต่คือคนเราอะ มันผิดพลาดกันได้ มันผิดพลาดกันได้ทุกคน เราก็อย่าหวังพึ่งเจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะ หรือว่าหวังพึ่งพาประชาชนคนลาวด้วยกัน หรือแม้กระทั่งนักท่องเที่ยว ที่เขาไปเที่ยวเนี่ย เขาก็หวังพึ่งเจ้าหน้าที่ หรือว่าคนในชุมชน คนในประเทศ คนในหมู่บ้าน ใช่ไหมคะ จริงๆ ทุกท่านค่ะ ล่าสุดเนาะ คือวันก่อนนะ อันนี้คือจะเปรียบเทียบให้ฟังให้เห็นชัดเจนเลย มีแรงงานเขมรขโมยโทรศัพท์ของนักท่องเที่ยว ชาวอะไรนะ แพรวาจำไม่ได้ทุกคน แต่เป็นชาวต่างชาตินะ ถ้า FC จำได้นะทุกคนช่วยคอมเมนต์บอกน้องแพรวาด้วยนะคะ จะขอบคุณมากๆ ค่ะ ทุกคนคะ ยังไม่ถึง 24 ชั่วโมง เจ้าหน้าที่ไทยลากตัวชาวเขมรที่ล้วงกระเป๋าแล้วขโมยโทรศัพท์มือถือนะ ถ้าจำนะคะทุกคน เอามาคืนให้นักท่องเที่ยวได้แล้วอะ โอ้โห ทุกคนค่ะ อันนี้เลย สุดยอด แต่ในหมู่บ้านของแพรวานี่นะ ที่ทำโทรศัพท์หายเนี่ย พ่อผู้ใหญ่ทำโทรศัพท์หายทุกคน หมู่บ้านเนี่ยไม่ถึง 100 หลังคาเรือน เรียบร้อย จับมือใครดมไม่ได้และไม่สนใจ ไม่สนทุกคน เขาไม่ได้สนใจหรอก ไม่สนว่าจะอะไร คือลักขโมยกันมาก ไม่ได้ลักขโมยแค่สิ่งของนะ ปัจจุบันเนี่ย คือถ้าใครทำอะไรแต่อะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ทุกคน สิ่งที่จะช่วยแล้วเยียวยาให้คุณกลับไปถึงที่หมาย หรือว่าภูมิลำเนา เอาง่ายๆเลย ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวเนี่ย สิ่งที่จะช่วยคุณได้คือเงิน ถ้าคุณไม่มีเงินยากมากค่ะ เพราะว่าอะไร ณ ปัจจุบันนี้คือข้าวยากหมากแพง จริงๆ ทุกคน ข้าวยากหมากแพงมาก ข้าวยากหมากแพงจริงๆ นะ คือล้วนแต่ คือเวลาที่อะไรนิดหน่อยอะ คือสิ่งมันคือมีแต่เงินอะ ถ้าไม่มีเงินคือไม่ได้อะ ไม่มีคำว่าจะยาก เพราะว่าไม่ใช่ว่าคนลาวไม่อยากจะช่วยนะ ต้องขอบอกก่อน เขาอยากจะช่วยทุกคน แต่เขาไม่มีเงิน เขาไม่รู้จะช่วยยังไง ใช่ไหมคะ คือการที่เขาจะไปไหนเนี่ย ถ้าจะพาคุณไปหาหมอเนี่ย เขาก็ต้องเสียค่าใช้จ่าย เสียค่าน้ำมันรถเขา เขาก็ต้องแบบ เอาแล้วยังไงน้ำมันรถล่ะ ใครจะออกให้ล่ะ ใครจะออกเงินให้อ่ะ คือไม่มีอ่ะทุกคน เพราะว่าหลักๆ คือรายได้ของเขาเองยังไม่พอที่จะเลี้ยงดูตัวเองเลย อันนี้คือขอพูดสำหรับบางกรณีนะ แต่คนที่รวยเนี่ย คือเราก็รู้อยู่แล้วเนาะ คนที่เขารวยเขาก็รวยเกิน โอเวอร์วังอลังการมาก จัดงานแต่งนี่เป็นหมื่นๆ ล้านกีบอะ คนที่เขารวยอะทุกคนเนาะ แต่คนที่ไม่รวยอะ อย่าหวังแต่จัดงานเลย แค่เงินจะซื้อพริก ซื้อปลาร้ากินเนี่ย ยังแทบจะไม่มี อันนี้นะทุกคน อันนี้คือเรื่องจริงนะ เพราะว่าหลักๆ คือเราไม่มีรายได้อะไรเลย คือเราหาเราก็หาแค่พอได้กินอะ ก็เลยถ้าเราไปเจอเคสนี้เนาะ อย่างเช่นคือมียูทูบเบอร์นะ ที่เป็นคนลาวนี่แหละ แต่เขามี FC เป็นคนไทยเนาะ พอเข้าไปแล้วเกิดอุบัติเหตุทุกคน ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ทั้งยูทูบเบอร์ไทย ยูทูบเบอร์คนลาวที่มี FC เป็นคนไทยเนี่ย ที่ให้การช่วยเหลือจะขับรถไปส่งที่บ้านต่างๆ นานา แต่พอเกิดอุบัติเหตุเนี่ยทุกคน สิ่งที่คุณคิดได้ตอนนั้นคือคุณเสียเงินแล้ว เอาก็จริงอยู่ว่าเราต้องเสียเงิน แต่เราจะเสียในที่นี้คือเราต้องรู้เลยว่าเราต้องเสียหนักขนาดไหน มันต้องเสียอย่างนี้มาก เพราะว่าเอาจริงๆ เลยนะ ส่วนมากเนี่ย คนที่เขาได้แบบได้รับอุบัติเหตุอะ เขาจะคิดว่า เออ ฉันได้รับอุบัติเหตุแล้ว ยิ่งเฉพาะเป็นคนต่างประเทศเนี่ย โดยเฉพาะคนไทยเนี่ย โอ้ย ต้องมีเงินแน่เลย เรียกเอาเยอะๆ เลย เขาต้องมีเงินแหละ เขาต้องหามาให้เราได้แหละ คือบางคนเขาจะคิดแบบนี้นะ คือเหมือนกับว่าเห็นแบบแจ็คพอตเลยอะทุกคน <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงอะ โอ้ น้ำใจเดี๋ยวนี้หายากมากจริงๆ ทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่า ไม่รู้จะอธิบายยังไงพี่น้องเอ้ย เอาอย่างที่ทุกคนได้เห็นเนาะ ในที่มันออกมา แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดไปอะ ในลาวไม่ใช่ว่าไม่มีคนไม่ดีนะ ย้ำค่ะทุกคน เป็นเฉพาะบางเคสเท่านั้น บางกรณีเท่านั้น คนที่จิตใจดี นิสัยดีก็มีทุกคน ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ แต่ว่าคุณจะหาเจอหรือเปล่า คุณจะโชคดีได้เจอหรือเปล่า แค่นั้นเองนะคะพี่น้องนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหน หรือว่าอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ทุกคนบนโลกใบนี้ย่อมมีคนดีและไม่ดี แต่จะมีมากหรือมีน้อย มันก็ขึ้นอยู่กับ แล้วแต่สถานที่ เราจะโชคดีเจอคนที่ดีไหม เราจะโชคร้ายหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนเนาะ ก็เสี่ยงๆ กันไปนะคะ ในการใช้ชีวิต ในการที่อยากจะไปเที่ยวโน่นนี่นั่นนะคะพี่น้องนะคะ อันนี้คือเป็นเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่จะเอามาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านได้รับชมรับฟังเนาะจ้ะ เป็นจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้อง รับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นกันแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อจ้ะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะบ่ได้พลาดทุกคลิปของน้องแพรวานำเด้อจ้า ขอขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามารับชมรับฟังจ้ะ บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้ะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สบายดี